มันอ่านคนคอมเมนต์เป่าไปเบิ่ง
เออ
สวัสดีครับพบกับช่องนครเมือง
ไป
ชาแนล ครับ
ว่าแล้วเอาไอ้เนี้ยเหรอ
เมื่อนี้
ผู้เบาก็เบาไป
เอามาฝากมังกร
ได้ กลับมาตั้งบ้านครับ
ตายแล้วแล้วมามาฝากมังกรนะลูกที่ก๋วยเตี๋ยวผ้าแซ่บเลยป่ะ
มาเยี่ยม มากราบยายเฒ่าครับแม่ยายเฒ่าเพิ่นอยู่บ้านนะครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้ก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานแล้วครับวันนี้ก็เลย
อันนี้ก็คือว่าเด็กที่ตอนเต้นเบิ่ง
ถ่าย
แม่น
เล่นอยู่ติ๊กต็อกก็มีอยู่เป็นปะ
บรรยากาศให้เบิ่ง นะครับ
ติ๊กต็อกจะคนเหรอ
เออ
เออของหนู
เว้าเป็นๆนะเราเฮ็ด
อันนี้ก็
เว้าแวะแวะเราเฮ็ดเว้านะ
เออคนติดตามแปดสิบกว่าคนอาบอก
คุณกล่องแม่
ยายย่า
อันนี้คุณยายครับอันนี้
ยายเฒ่าน่ะ
ติ๊กต็อกดูด้วยย่าจะ
คุณยายเพิ่น
คุณยาย
ได้รู้ว่า
อยู่ทางอุดรครับ
เฒ่า
ไม่หนูไม่เต้นหนูถ่ายแต่เกมถ่ายแต่เกมทำไมอ่ะทำไมไม่ถ่าย
เออกลับมา เยี่ยมยามเพิ่นโดนๆยังได้กลับมาครับ
ไม่เอาแต่โดน
ก็เลยมา
เออ
กราบมาไหว้เพิ่นนะครับ
พอแล้ว
อันนี้
เอาเบ้ย
หน้าครับ ยายทักยายทักอ่าอันนั้น
มาถ่ายกูเด้อดิ
เจลุงครับ เจลุงเจลุงเพิ่น
เจลึง เออ
อ่ะหนูอ่ะ
เออ
เพิ่นอยู่บ้านครับอยู่ทางอุดรนะครับเพิ่นเบิ่งยายอยู่ทางบ้านนะครับ
เออ
ผมก็เลยได้มีคลิปสั้นๆในเบิ่งครับจักสองสามนาทีเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็มีเวียกเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดไม้กวาดขายครับถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งได้ครับสั่งทางช่องนครเมือง ชาแนล ได้อันละห้าสิบบาทสี่สิบบาทก็มีเดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งภาพนะครับเด้ออันนี้ที่เป็นไม่ไม่ไม่กวาดที่ยายเราเฮ็ดเฮ็ดไว้นะครับ เป็นกลุ่มของผู้เฒ่าครับกลุ่มผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ถ้าขายนะครับเด้ออันนี้อันละเจ็ดสิบบาทนี่เบิ่งครับความใหญ่ใหญ่นะครับบังหน้าคนได้เลยครับครับเอาออกจากหน้าหน่อยลูกให้เห็นหน้าคนเอ้ยนี่นะครับ สูงใหญ่ครับบังหน้าคนก็ได้ครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์มาเบิ่งให้เด้อนะครับนี่ฝั่งนี่จะเป็นอันน้อยนะครับสี่สิบบาทตัวนี้สี่สิบบาทนะครับให้เบิ่งคร่าวๆก่อนนะครับ ไม้กวาดนี่สั่งได้ครับสั่งได้ผมก็อุดหนุนเพิ่นไปคือกัน
รับรับแล้วแต่ว่าเขาพอมัน
นี่ครับ
พอมันไม่
อันนี้น้อยนี่อันละสี่
จะค่อยบางหา
อันนี้อันนี้สี่สิบบาทครับอันน้อยนี่อันใหญ่นี่
หกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทครับอันนี้อันใหญ่นะครับเดี๋ยวการส่งนี่ติดต่อผมมาได้ครับเดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังว่าส่งแบบใดเคอรี่หรือแฟลชหรือส่งต่างจังหวัดนะครับ
พอมันอันนั้น
อ่าก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว
ใส่พัก
พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับอ่ะ
การกระแทกข้อแล้วก็ซื้อตัวผ่าอันนั้นนะแม่
สวัสดีครับ
ผ่ากระสอบที่เป็นเขาเป็นเปิดอย่าง
บ๊ายบาย